สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed ฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Alien Dark Descent นะครับผมวู้ฮู้นะ Alien นะ <laughs> มาถึงก็หลอนเลยมาแล้วต่อจาก part ที่แล้วนะครับก็คือผมได้พักผ่อนที่ห้องนี้แล้วก็เอ่อกะจะรอให้พวกเอเลี่ยนมันหายไปแต่ตอนนี้อยู่ที่มันหายไปไหนไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยก็แปลว่าเราปลอดภัยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปกระทืบมันเลยเลยกันเนาะไปฆ่ามันเลยเอ่อขอดูก่อนครับ
More signals incoming.
ควรจะมาตรงด้านขวาเนาะผมจะเปิดประตูด้านขวาครับแล้วก็มาทางนี้แล้วก็ตรงไปนู่นเลยนะครับโอเคปะทุกคน
More signals incoming. Cut that door open.
ปลดล็อกเซฟและก็ไปกันได้เลยตื่นตระหนกแล้วมาถึงมันตื่นตระหนกเลย
Open up sesame. Door clear.
ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยมาดีกว่าฮะอู้กระสุนหมดแล้วด้วยอ่ะชี้หาละคือตอนนี้ทุกอย่างมันแบบว่า
Move on. I have multiple signals. Hurry up, you slugs!
หมดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันโดนศึกหนักไปโอ้
Drone spotted. Quiet. It didn't see us.
เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้นะครับเหยียบไว้เหยียบไว้ค่อยๆเดินนะครับเดี๋ยวมันรู้ตัวนะครับมาแต่มันคงไม่เห็นหรอก
They're heading our way!
ผมไปฝั่งนี้ เฮ้ยอ๋อมีตัวนอนตรงนี้ทุกคนตัวหนึ่งมั้งโอเครีบไปเถอะโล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 กลัวอย่างเดียวก็คือแบบว่ามันจะมาลอบกัดเราทีหลังนะครับมันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆเลยแต่คงไม่มั้งไม่เหลือ อุ้ย
More signals incoming.
You should stay on those rails.
โอเคอัน
One way or the other,
นี้กลับมาที่เดิม แล้ว
they'll lead you to more containers.
ที่เราโดนพวกเอเลี่ยนกระทืบครับเอ่อตรงนี้ตรงนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ผมจะตั้งป้อมไปสองป้อมนะครับเอ่อเดี๋ยวก่อนนะตั้งป้อมไว้ตรงตรงนี้ตรงนี้มันเห็นปะวะไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอ่อเก็บพยาบาลมึงเก็บเก็บมาตรงนี้ ก่อน
Move on!
ไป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 
Watch out! Here come the spidery ones!
เออยิงมันยิงมันนั่นแหละนั่นแหละยิงยิงยิงเอเลี่ยนฝั่งนู้นมาไหมไม่มาผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ
Bring him down. Oh yeah, don't mess with me.
โอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการตั้งป้อมปืนนะครับไว้ตรงนี้สองป้อมให้มันสามารถ ยิง
Deploying sentry gun.
อ่าความความสนุกสนานที่มันกำลังจะมาหาผมได้นะครับโอเคแล้วทุกคน ก็ที่เหลือมาเก็บของตรงนี้อุ้ยกระสุนกระสุนเก็บ
Right now.
More signatures spotted.
มาเก็บ
Let's see what's inside.
เหมือนเหมือนพวกเอเลี่ยนจะรู้แล้วนะว่าผมอยู่ที่นี่นะครับ
Sentry activated. Safe position taken.
โอเคมา แล้ว
Hurry up, you slugs!
มันมาแล้วมันมาแล้วเอ
More signatures spotted.
อ อ่าโอเคทุกคนตั้งป้อมปืนตรงนี้
Suppress the fire!
เดี๋ยวพึ่งแล้วก็เอาก่อนเอาก่อนตัวเธอ
Didn't see us.
It's seen us!
บอกให้ออกมาก่อนไอ้ เฮ้ยออกมาสิวะ
Down!
โอ้ยทำไมไม่ยอมออกมาดื้อเหลือเกิน เฮ้ยทำไมมันมัน มันโหดจังอะเดี๋ยวเดี๋ยว
No!
นี่ไง
Marine unconscious.
ตัวแตกโอ้
Who else wants some?
ย อย่างดีที่
Stay still.
ล่วงไป แล้ว
Patch you up.
<laughs> ล่วงเลย
Here you go. Good as
เดี๋ยวก็โอเค
Shit, that thing's on!
ดีที่ตั้งป้อมปืนไว้ตรงนู้น ครับ
Good job, guys.
กระสุนตรงนี้ก็เหลือสิบสามโอ้โหไม่ไม่โอ้ไม่พอว่ะ
Affirmative.
แต่สามารถรีกระสุนได้นะครับเดี๋ยว เรารี เดี๋ยวผมจะรีให้กับ
Let's see what's inside.
มันมาแล้วตัวใหญ่
There's a crusher somewhere. Be careful.
อ่าตรงนี้
Come on, team.
เออไปไปเก็บไปไปไป
Let's rock!
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
Mine's bigger.
โอเค
Safe position taken.
อันนี้ก็ โอ้ยขนาดกระสุนแล้วหมดเหรอ ชี้หายแล้วโอ้ยอย่างนี้ถ้าเจอศึกหนักนี่คือจบเลยนะ
Move!
แย่มากเลยฮะเอ่อ
Move!
ถ้าอย่างนั้นเราก็ ไปทำภารกิจกัน
There's something around.
แม่งมาข้างหลังเนี่ย <laughs> เวรกรรม จริง
Is that a classification yard?
ๆ
Darwin era sounds
อันนี้เหมือนเดิมนะครับ
great as a train stop.
เอ่อชื่อ ก่อนสถานีรถไฟ มาก
You gotta give 'em that.
มัน ฟังดูดี
It's probably where those trains empty their cargo, which means storage facilities should be nearby.
รถไฟ ต้องมี
If I had to hide some containers, I'd put them there.
All right, squad, search the place.
โอเค ก็คือหา
Find those crates.
ตู้สินค้าแหละครับเหมือนเดิม ตอนนี้มีไอ้พวกนี้อยู่เอ้าทำไมมันไม่มีเอเลี่ยนมากระทืบเราวะ วันนี้มีนอนอยู่คนหนึ่งครับ โอ้ถ้า นอนนอนหนีก็
More signals incoming.
They lost your track, squad.
นอนอย่างนี้ มาน่าจะมาไม่ได้นะเดี๋ยวนะ
Good job.
โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่
Quiet. It didn't see us.
โอ้โห เยอะชิบหาย
Move on!
คือมันจะมีอยู่สองทางเลือกก็คือค่อยๆเดินไปแล้ว ก็
On my way. Let's see what's inside.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไว้เห็นไว้เห็นไว้ อ่าอย่างงงงงมันยังงงอยู่ฮะ ถือว่าได้อยู่
Shit! I'm out!
อย่าตะโกนสิวะ ฝั่งนู้นมีเอเลี่ยนโอเค ผมขอรอเจ้านี่มาทางนี้ มีคนมาอีกแล้ว อันนี้จริงควรที่จะไป
Check your vitals, squad.
กลับไป ที่ป้อมปืนนะแล้วก็
I have multiple signals.
แล้วค่อยๆนั่น โอ้ my god โอ้โห my ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยครับ แล้วเอเลี่ยนตัวนี้ตัวใหญ่อะ ตัวแบบตัวใหญ่แล้วมันถึกทนมากอะ โอ้ my god ก็คืออย่าให้มันรู้ตัวเลยครับถ้ารู้ตัวแล้วชิบหายแน่ มันจะไปตรงป้อมปืนนะดิใช่ไหม เออเอาไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะ
Stay frosty, Marines.
เสียงอะไรอะ
It's here.
เสียงอะไรมันนอนเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะวะ
Move on!
ค่อยๆนะค่อยๆโอเคโอเคโอเค
Check your vitals, squad.
เยี่ยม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 อีกตัวหนึ่งกำลังมาเหรอชิบหายแล้วอีกตัวหนึ่งกำลังมาผมต้องกลับไปที่เดิมครับ
Hurry up, you slugs!
โอเคโอเค
Quiet. It didn't see us.
ไอตัวนี้มันวิ่งมานะครับมันมันไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอพอนี้เสร็จแล้วผมจะวิ่งเลยโอเคไปไปไปเร็ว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 ก่อนที่มันจะมา
Check your vitals, squad.
ค่อยๆนะค่อยๆโอเคโอเคเข้าประตูนี้เร็ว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 เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันเดินมาแล้วเร็วโอเคล็อกได้ไหมอุ้ยล็อกเลยปลดล็อก อะไรวะ
On my way.
ปลดล็อกอะไรเร็ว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 เชื่อได้ปะอุ้ยเชื่อไม่ได้ไม่มีของด้วย
Check your vitals.
โดนแน่ครับโดนแน่มันมาแล้วเร็วเร็ว
Access granted.
Move on!
In the name of Marlowe, hunt that down!
นี่ไงโดน แล้ว มันรู้แล้ว เฮ้ยปลดล็อกอะไรวะทำไมเยอะอย่างนั้นน่ะโอ้เรียบร้อยแล้ว
Let's rock!
โอ้โอ้
Bring it on!
ลุงนี้กระทืบมันตั้งแต่แรกดีกว่า
Reloading! We have to go back.
เอ อ
It's suicide!
น่าจะต้องเล่นใหม่นะครับ
Tango down!
น่าจะต้องเล่นใหม่แล้ว
Bring them to Marlowe!
เพื่อนเราโดนแบบ
Marine down!
ว่า
Eat that, fuckers!
ยับยับอะโดนยับเยินมากเอ่อสูญหายรีเลือดไม่ทันแล้วล่ะต้องลองโหลด save แล้วครับ
Enemies of the era!
เออลูกโม่ดูลูกโม่ว่ามันแรงขนาดไหน
More signals incoming.
S S เป็นแรงเลย
Damn, he blacked out.
หัวแตกอะหืมไม่ได้โหลด save <laughs> ยากจังวะ เหลือเชื่อเลยโอ้ตรงนี้เลยเหรอ
Move on! Hurry up, you slugs!
โหตรงนี้เลยโอเคได้ได้ได้
Take a breather. Watch that stress, squad.
ท่านั้นยังยังไม่ปลดล็อกนะครับถ้าปลดล็อกปุ๊บประตูตรงนี้มันจะเปิดหมดเลยแล้วมันจะแย่มาก
On it.
โอเคเฮ้ย กระสุน
Let's see what's inside.
รีบไปแล้วก็เปิดประตูนี้ซะยอดเยี่ยมมากป้อมปืนผมก็ตั้งไปสักสองปืนเลยเรียบร้อยระเบิดอย่าลืมดูซะด้วยคือตอนนี้คือคุ้มกันเองละนักเลง พอ
Access granted.
นักเลงพอตัวนี้ไปได้นะครับอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้จะออกไปตรงเอ้ยอ๋อนี่ประตูนี่หว่าประตูนี้ออกมาได้นะ
Quiet. It didn't see it.
เนี่ย
Do you see that, Sarge?
สามารถกลับไปได้เลยโอ้
Yep.
ยอืมถ้าว่าตอนตู้สินค้ามากมายแต่ไม่
Plenty of space for containers, but no crates.
ไม่มีตู้แล้วศพนั้น
And those bodies. Are they...
Weyland Yutani Commandos, yes.
มันใช่ อะไรวะ
Maybe we're not the only ones chasing these containers.
ใช่แน่บางทีไม่ได้ มีแต่เราที่ไล่ ตามตู้นะ
Oh, it's we now.
อืม ตอนนี้เป็นเป็นเรานะคุณรู้ว่าฉัน
You know what I mean.
หมายถึงอะไร
You said it yourself. We need all the help we can get.
คุณ พูดเองนี่ว่าเราต้องการ ความช่วยเหลือทุกด้าน
If the way you came here, it's probably more important than it looks.
ถ้าเวลเออมันจะเป็นโอ
In that case, I guess we follow the bodies.
เคถ้า เป็นแบบนั้นเราก็
Stay alert, squad.
ควรตามศพพวกนั้นไปโอเคครับผมมันจะมีรู้สึกว่าจะไม่มันจะไม่ใช่แค่พวกเรานะที่ตามหาศพพวกนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอู้ไม่มีนั่นน่ะ แถวนี้มีปะวะ ถ้ามีปลดล็อกได้เอ่อ
Right now.
มีลงเอเลี่ยนแถวนี้อุ้ยมีเอเลี่ยนอยู่ตรงนี้ด้วยคนหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอนี่ แล้วก็ ค่อยๆเดินไปครับ
Move on!
อยากได้อ่า เจ้าอุ้ยตรงนี้ก่อนตรงนี้ได้อยู่ คนหนึ่งไปเอาไปเอา
I have multiple signals.
โอเค ค่อยๆนะครับ ไอ้พวกนั้นกำลังมาแล้วครับ
Let's see what's inside.
ตัวนี้เปิดได้นะครับ คืออุ้ย
Quiet. It didn't see us.
ไอ้เช่เล่นมาอีกแล้ว มาบ่อยจังอะ
Hurry up, squad!
Safe position taken.
แอบก่อนนะแอบก่อนแอบก่อนเกมผีเกมผี ไปไหนโอเค เกมผีนะครับ คือถ้าไปถ้าเราอยู่ไปตรงเนี้ยมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีเอเลี่ยนนอนอยู่ผมต้องมาฝั่งนี้เพื่อที่จะ อ้อมไปฝั่งนู้นครับ โอเค ค่อยๆเดินนะทุกคน อยากเข้าห้องนี้เข้าไม่ได้อ่ะ มันเป็นห้องที่สามารถอ้อมได้นะอ้อมอ้อมกลับไป ได้
Stay frosty, Marines.
โอเค พอไหวอยู่
More signatures spotted. Come on, team.
ไอ้ตัวนั้นมัน มันมาไม่ได้นะครับ
Right now.
แล้วก็พยาบาลเราหมดแล้วตรงนี้ก็ สามารถเอาได้
Let's see what's inside.
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฝั่งนี้ มันกลับมาอีกแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยว เขากลับมาอีกครั้งวะ แอบก่อนแอบก่อน
Safe position taken.
โอเค แอบก่อนครับแอบก่อนแต่ถ้ามันเดินมานี่ก็ชิบหายเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้กลิ่นเหรอ อะไร ไม่มีอะไร เฮ้ยมันไปทางนู้นว่ะ
Double time!
ไปไปไปแล้วแล้วรีบเข้าไปรีบเข้า โอเคโอเค ผมว่าน่าจะไปด้านซ้าย ตรงนั้นช่างแม่งละไปทางนี้ก่อน เราเน้น quest ก่อนครับตอนนี้ ตอนนี้มีพยาบาล ผมว่าเราควรที่จะปฐมพยาบาลก่อน หนึ่งครั้งนะ
Right now.
แล้วก็อีกคนหนึ่งมาเก็บ
Stay still, gonna patch you up.
โอ้ยกดผิด โอเคอีกคนหนึ่งมาเก็บตรงนี้
There, like it didn't happen.
ยังไงก็
Come on, team.
ยังไงก็ได้ใช้ครับ
Let's see what's inside.
โอเค
Game over, man. Game over.
Game over man ก็ game over เนี่ยถ้าเกิดเรามีที่ปลดล็อกตรงเนี้ยเราสามารถที่จะมาห้องนี้ได้เลยเว้ย เออหรือเปล่านะ น่าจะ อ่าโอเคปลดล็อกไป let's go let's go เวลาไม่เคยลอยท่าแล้วไม่เคยทุยเวลาไม่เคยลอยท่านะเว้ย ค่อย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  ตุ๊ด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 น่าจะเป็น cutscene หรือเปล่า
Access granted.
ไม่ใช่
Hurry up, you slugs!
ไม่ใช่ไม่ใช่
These containers.
โอ้นั่นมันตู้คอนเทนเนอร์เนี่
This is it.
ย
This is the room we were looking for.
นี่แหละนี่เป็นห้องที่ตา มหาเลย
Good job, squad, but it's not over.
ทำได้ดีเพื่อ ทหารแต่ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ
Not yet. We need more intel about those crates,
ยังหรอกเราต้องการข้อมูลของ ตู้สินค้าเพิ่ม
starting with a way to destroy them.
เพื่อจากการทำลายมัน ก่อนเลยทำลายให้หมด
All of them. Search that room, people.
ค้นห้องให้ทั่วด้วยและทหารนะ โอเคได้ได้ ถ้างั้นก็เก็บไม่ได้ครับ อ้าวทำไมเก็บไม่ได้วะ
Game over, man! Game over!
<laughs> มึงจะไม่ทันอะไร
There's something
game over แล้ว อะไรวะ
Let's see what's inside.
โอ้โหตรงนี้โคตรเยอะเลย
Affirmative.
อุ้ยแรมมากแรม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 โอ้นี่ไงป้อมปืนโอ้โหว่ากู โดนแล้วแหละ
I don't know about you Marines, but I don't like the sight of those tunnels.
ฉันไม่รู้นะว่า พวกนายจะคิดยังไงกับทหารนะ แต่ว่าเออนัก
Make sure you have enough resources to welcome these critters.
ทหารแต่ว่า เราไม่ชอบอุโมงค์พวกนี้เลย
Let's see what's inside.
ผมอ่านมั่วนะครับขอโทษด้วย <laughs> ผมว่าเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน ผมว่าโอ้โหแล้วแบบโดนแน่ๆจากทรงแล้วอะน่าจะต้องปั๊มตั้งตั้งป้อมปืนไว้แถวนี้นะ ครับ
Let's see what's inside.
แล้วแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันจะมาตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะเก็บตรงนี้แล้วก็ แล้วก็ตรง นู้น
On my way.
เก็บตรงนู้นด้วยไปเอาอุ้ยอย่าผมไม่รู้จะจะตั้งตรงไหนดีป้อมปืนอะประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละผมว่าตรงนี้แหละชัวร์เลยมันมีแผงควบคุมอย่างนี้นะครับถ้านั้นผมขอตั้งป้อมปืนไว้ตรงเอ่ อ
Let's see what's inside.
ตรงลองตั้งไว้สองที่แล้วกันตรงนี้
Deploying sentry gun.
อ่าแล้วก็ตรงที่มันคิดว่ามันจะมานะจากทรงแล้วมันน่าจะมาด้านขวาแล้วก็แต่ไอ้รูไอ้รูบ้าเนี่ยแปลว่าผมต้องตั้งตรงนี้อีกป้อมหนึ่งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันย้อยมาฝั่งนี้อ่าโอเคติดไหมไม่ติดเนาะ
Sentry almost ready.
โอเคตรงนี้ได้ครับแล้วก็ฝั่งนี้มันน่าจะมาตรงนี้พอดีโอเคก็หวังว่าจะเป็นไปตามที่ที่ ผมวางแผนเอาไว้นะ
We have to go back. It's suicide!
โอเคถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมกด V ถ้าเกิดมันมาเยอะ
Sentry activated.
Move on!
ตรงนี้โอเคเหมือนเดิมโอเคทุกคนตั้งป้อมปืนหมดแล้วใช่ไหมเอาตุ้ยป้อมปืน
Hurry up, squad!
Game over, man! Game over!
อ้าวเรียบร้อยทหารเป็นอะไรวะเนะอะไรอ่ะอ๋อเก็บเก็บ
On it.
Hey, I found something.
อ่าฉันเจออะไรบางอย่างนะดูเหมือนเป็น
Looks like a data pad.
Data Pad นะวู้วูต้องอ่านนะต้องอ่านนะอันนี้เป็นข้อมูลลับนะรับสุดยอดจะสรุปให้ฟังโอเคอันนี้ก็คือเป็นอ่าอ่าเป็นไอ้ลัทธินะครับผมเป็นเป็นข้อความบอกว่าประมาณแบบว่าพวกคุณเนี่ยจงภูมิใจเถอะเพราะว่า <coughs> ไข่ของผู้ยิ่งใหญ่อ่ะได้ไปได้จะได้เป็นอิสระเพราะพวกเราแล้วเราจะเผยแพร่ไข่พวกนี้ไปทั้งดวงดาวเพื่อจะได้เป็นแบบอะไรเป็นยกระดับอะไรพวกนี้นะครับก็คือแบบว่ามันหลอนอ่ะ
Fuck! These containers are empty.
บ้าเอ้ย ตู้พวกนี้ว่างเปล่าไปหมดเลย
We're too late.
เรามาช้ากันไปศัตรูกำลัง
Incoming critters! A shed load of them requesting fire support!
มา ชีฟ
Guys, I can't even see you!
หายละ พวก
The A R C will have to do. Back to the elevator, Marines.
กลับมาที่ลิฟต์ก่อนเวลาเออโอเคมันโอ้โหเชี่ยมันโคตรเยอะเลยแล้ววะเยอะจัดต้องวิ่งหรือเปล่าอ่ะ
I'll come and cover you.
อ๋อเดี๋ยวต้องกดนะครับ กดลิฟต์อันนี้ก็คือ ยังไงก็ไม่มีทางไปแล้วครับยังไงเราก็ต้องมาอยู่ที่นี่อยู่ดี ไอ้ อยาก save จังเลยอะครับมี save หรือเปล่า ช่างแม่งไปเลย
On it.
มาถึงขั้นนี้แล้วจะกลัวอะไรวะ ใช่ไหม
All right, let's see what's in there.
มา จะจะจะหมัดจะมวยจะอะไรก็ว่ามา แก ไม่รอดแน่ IceSeed
All right, Marines, stay close to me and let the big guns do the talking.
โอ้ อยู่ใกล้ๆกันไว้โอ้ยอะไรอะ
Hold tight, squad. I'm almost there.
เฮ้ยเรากำลังไปโอ้ยเยี่ยมร้อยเยี่ยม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  เฮ้ยรถมาว่ะ อยู่ใกล้รถได้ไหม
Shit! We've got incoming!
Don't worry, guys, I'm coming.
มันกำลังมาแล้ว
Get ready for evac.
เต็มตัวเลยฮะมันกำลังมาแล้ว
Come on, team.
เออเออยิงมันเออ เออโอ้โหเยอะชิบหายเลย นี่ไงเผาเผา เผาเลยเผาอุ้ยตัวเล็กก็มาเชื่อเราเนี่ย กดวี
You wanna play rock? Reloading.
ไปบ้าถอยมาทุกคน โอเคโอเคโอเค เอ่อเพิ่มเลือดคนหนึ่งเก็บหลักฐานสองคน ต้องไป น่าจะต้องซ่อมปืนด้วยหรือเปล่า ซ่อมแล้วเก็บดีกว่า จะได้ ปืนคืนน่ะ
Who am I speaking to? No,
ฉันกำลังพูดกับใครอยู่เนี่ย
you're Marlowe, right?
เขาจะขอเลยได้มาโลใช่ไหมไอ้บาโลเมื่อกี้มันพูดอยู่นะครับ ถูกต้อง ซ่อมปืนกันเลย เอ่อ ซ่อมปืน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ถูกต้องแล้วอ้าวอ่านไม่ทันเลยเว้ยเอ้ย
Have we met?
เราเคยเจอกันเปล่าฮะ โอ้โหจะว่ายังไงก็ได้ เอออย่างนั้นก็ได้น่าเสียดายที่ความคิดของคุณมันถูกกำจัดเอ้ยจำกัดอยู่กับ แค่กองทัพเออเดี๋ยวขออ่านแล้วกันนะ
Sheep into the new era. But I'm afraid you've proven yourself quite the disruptive influence already. I cannot permit
อ๋อโอเค ก็คือแบบว่า
Listen to me, you piece of shit.
มันแบบว่าเราดักดานน่ะ ช่างช่างฟังฉันนะไอสารเลวโอ้ โอ้จ้าอย่าเข้าใจผมผิดทีสิ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการ
More signals incoming.
คัดสรรทางธรรมชาติโอ้โหเหมือนเหมือนไอ้เจ้านั่นเลย คัดสรรหน้ามึงอะ มาดูกันนะมันมามาตรงไหนบ้าง โอ้โหตัวใหญ่มาด้วยชิบหายแล้ว โอ้ยตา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 ย เอ้ยไม่ไม่ไม่ยิงก่อนยิงก่อน ยิง
Incoming Banshees! Cover your ears!
โอเค
On it. Uh, I hate this job.
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ่าจะไม่ชอบงานนี้แกวอ่ะกูก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละ
That structure.
บ้าจริง สิ่ง ก่อสร้างนั่น
Sarge, I'm sorry, it didn't work.
จ่าฉันขอโทษด้วย มันไม่ได้ผลน่ะ อ้าวบ้าเอ้ยงั้นรีบไปจากที่ ไปก่อนที่จะตาย
Later, Sergeant. I'm trying something.
โอเค
Ho- hold on.
เอาละครับตอนนี้กำลังนี่
Martinez, give me a hand.
อันนี้ก็ขอให้ช่วยหน่อยตอนนี้จ่าเขากำลังรีบ
More. Everything you've got.
เอาอีก มีแล้วเอามาให้หมด
I'm launching it in thirty seconds.
โอเคฉันจะยิงภายในสามสิบวินะเฮดคุณกำลังทำอะไรนะเฮดทำอะไรวะ
Hunslet, keep your distance.
ฮันเตอร์ออกห่างเอาไว้ฉันมี
I have one satellite turned bomb coming in hot.
ระเบิดลูกโต กับ พุ่งไปที่นั่นนะอ้าวชิบหายเดี๋ยวนะระเบิดเหรอ ระเบิดอะไรเราจะได้ออกไปจาก ไปแล้วนะทหารเต็มตัว โหเห็นไหมครับ เขาใช้น่าจะเป็นระเบิดปูผมเปล่า ว้าว วิบ โอ้โห รีบมาเลยผู้หมูพวกเรากลับมาแล้ว อ่า ผมยังไม่ได้เอาปืนกลมาเลยอ่ะได้โปรดละอย่างน้อยก็ปืนกลมาก่อน
My pleasure.
โอ้ยมันมาแล้วเว้ยโอ้โหมากันเป็นล้าน เหมียว
Get your stomachs ready, sweetheart.
ก็ไว้แน่นๆนะ
Next stop, U S S Otago.
เราก็เราไปโอทาโก้แล้ว โอเค คือตอนนี้เรามาไม่ทันนะครับเอาง่ายๆนะ อ่าปืนเราหายหมดเลย <laughs> ตั้งไปซะเยอะปืนหายเรียบ เวรกรรมจริงๆแต่อย่างน้อยก็รอดกลับมาได้วะโอ้โหดูแต่ละคนที่แบบว่าไม่ไหวละครับอ่ะ <laughs> ก็แบบกูจะตายให้ได้อ่ะเลื่อนยศกันยับเยอะเลยนะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปเลื่อนแล้วกัน น่าจบแล้วคราวนี้ เดี๋ยวดูซิว่ามี อะไรมาใหม่หรือเปล่า แบบว่าเนื้อเรื่องนะครับ คือหนักหนักหนาอยู่นะ part นี้
Not bad, Hayes, for a corporate drone.
ไม่แล้วดิเฮ ด สำหรับ ระเบิดนะ
Not that I ain't grateful.
ผมขอบคุณคุณอย่างมากแต่คุณ ทำไปทำไมนะ
Why'd you do it?
ดาวเทียมของคุณกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วเนี่ย
Your satellite just went up in smoke.
In the company, there's a protocol for everything.
ใน บริษัทมีกฎเกณฑ์สำหรับทุกๆอย่าง จนกระทั่งมันไม่เหลืออะไรอีก
Until there isn't. Ever since Pioneer Station, I've been drowning.
หลังจากเรื่อง ที่เกิดในสถานี ไพโอเนียฉันก็รู้สึกแย่ มากฉัน
The big picture gave me something to hang on to, but at the end of the day, the big picture is just
พยายามมองไป ที่เป้าหมายระยะยาว และยึดเหนี่ยวกับมันแต่สุดท้ายเป้าหมายนั่นมันก็เป็นเพียงแค่ผู้คน
people. Speaking of which,
จะว่าไป มีข่าวอะไรจาก
any news from Pharaoh Spire?
ฟาโรสไปไหม
I sent Hunslet over to the capital to perform recon.
ผมส่งฮันสเลสไปสอดแนมที่นั่น แล้ว
The anti-air defenses at Jackson's Landing are still active.
ระบบป้องกันทางอากาศของแจ็ค สันแลนดิ้งยัง ใช้งานได้อยู่ พวกเขาไม่ชอบรหัสช่องสัญญาณของเธอและ
They took offense at her transponder codes and nearly shut her up for good.
เกือบทำให้เธอยานตกแล้ว
It doesn't tell us much.
นี่ยังบอกอะไรไม่ ได้หรอก
The Spire is a state-of-the-art building.
สิ่ง ก่อสร้างที่นั่นเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด
They'll be automated.
True enough.
ก็จริง
So, for now,
ส่วนตอนนี้ เราต้องเน้นในสิ่งที่เราทำอยู่ก่อน
we keep on keeping on. Maybe this Marlowe we ran into.
บางทีมาโลที่เราเจอนั้นฉันตรวจสอบมาแล้วเขาเป็นวิศวกรชีวภาพของเวแลนด์
I did a bit of digging. He's a Weyland-Yutani bioengineer.
ยูทานิไม่เคยมีใครได้ยินข่าวของ
No one's heard from him for years.
They have now.
เขามาหลายปีแล้ว และจะทำยังไงล่ะรองผู้อำนวยการ
So what do you want to do, Administrator?
เราต้องร่วมมือกันจริง
We better work together.
ๆงั้นก็ได้
All right.
งั้นเริ่มจากสิ่งที่
Then start with what happened back there.
เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น โดเฮดมัน
Hayes, it's really...
Listen, Harper,
ก็แค่ ฟังนะฮา ร์เปอร์ตอนที่
when you get crazy like that,
คุณทำเรื่องบ้าๆแบบ นั้นคุณทำให้
you put every single one of us at risk.
พวกเราทุกคนเสี่ยงตาย
We need to know what happened.
เราต้องการรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันใช่เรื่องความรู้สึก
If it was that
พิเศษของคุณหรือเปล่า
special feeling of yours.
It wasn't.
ไม่ใช่หรอก
I snapped, okay?
ผมแค่ตกใจ โอเคไหม
I heard a name, and I snapped.
ผมได้ยิน ชื่อและผมก็ตกใจ คุณพูดเรื่องอะไร
What are you talking about?
เนี่ย คลาสซันด้า
Cassandra.
นั่นเป็น ชื่อที่ผมได้ยิน
That's the name I heard.
นั่นเป็นชื่อลูกสาวผม
That's the name of my daughter.
You have a daughter?
คุณมีลูกสาวเหรอ
Here on Lethe?
บนดาวลีที่นี่นะ
Don't you think that was worth mentioning?
คุณคิดว่าเรื่องนี้ ไม่ควรจะพูดถึงเหรอเธอ
She hates my guts, all right?
เกลียดผมมากสุดๆ ก็แค่นั้นแหละ
I wasn't around much when she was little.
ผมไม่ได้อยู่กับเธอเท่าไหร่ ตอนที่เธอเป็นเด็ก
We haven't spoken since her mother's funeral.
เราไม่เคยคุยกันตั้งแต่งาน ศพแม่ของเธอ
Becca just rotted from the inside out.
เบก้าเปลี่ยนไป มากในตอนที่เธออยู่ที่นี่
Folk do that here.
มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน นั่นคือเหตุผลที่
It's the main reason I joined up way back then.
ทำให้ผมมาเป็นทหาร
I had to get out, you know?
ผมอยากไปจากที่นั่น คุณเข้าใจใช่ไหม
Yes? เอาเราผู้บัญชาการเฮดและจ่าฮาร์เปอร์มาที่ศูนย์วิจัยด่วนเลย ถ้าพวกคุณว่างนะ
หยุดคิด เรื่องนั้นก่อนแล้วกัน
Hold that thought, Sergeant.
แต่เรายังคุยกันไม่จบนะ
We're not done here.
Ah, thank you both for coming.
ขอบคุณ ที่มากันนะ มีธุระอะไรกับพวกเราเหรอ
Out with it, Doctor.
ตอนนี้นี่โคตรยุ่งเลย
There's a lot going on.
นี่เรื่องใหม่ของคุณเลยแหละ
More than you know.
ผมวิเคราะห์การเผชิญหน้า
I've been analyzing the recent encounters with the Darwin era,
ล่าสุดของคุณกับดาวินอี ล่า เมื่อเทียบกับรายงานของผู้รอดชีวิตแล้วก็พบว่าเอ่อคือคือผมไม่อยากให้
cross-referencing with survivor reports, and I, I won't bore you with the details.
คุณเบื่อกับรายละเอียดมากนัก คุณทำไปแล้ว
And yet you are.
Easy, Sergeant.
ใจเย็นนะจ๊ะด็อกเตอร์
Doctor,
คุณรู้อะไรมา
what have you found?
สั้นๆนะ
In short, they have found a way to walk among these critters, as you put it.
พวกเขาพบวิธีที่อยู่กับสิ่งมีชีวิตเอเลี่ยนพวกนั้น
Some cultists seem to carry a preliminary step of the specimen in some sort of device, here, right between their lungs.
สาวก ลัทธิบางคน ได้ทำการปลูกถ่าย ตัวอ่อนไว้ในอุปกรณ์ พิเศษ ที่อยู่ระหว่างปอด
This allows them to move around older creatures
มันเลยทำให้พวก เขาสามารถเดินเข้าไป ใกล้ๆกับพวกเอเลี่ยนโตเต็มวัยได้
while your Marines are systematically attacked.
ส่วนทหารของ คุณก็ถูกโจมตี ทันทีที่เห็นเละเป็นขี้ น่าทึ่ง มากเลยใช่ปะ
Fascinating, isn't it?
นั่นแหละข้อมูลที่เราต้องการ
Just what we needed. More good news.
ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
What can we do?
เราทำอะไรได้บ้างล่ะ
At the moment,
ในตอนนี้นะอ่า
uh, nothing,
ไม่เลยผมว่านะ
I think.
นอกจากคุณจะลองทบทวน
Unless you've revised your policy regarding live specimens, Administrator.
เรื่องตัวอย่างสิ่งมีชีวิตอีกรอบนะผู้อำนวยการ เธอไม่คิดแน่และเธอพูดถูก
She didn't, and she's right.
ต้องไม่มีเอเลี่ยนพวกนั้นอยู่ที่
No creatures allowed.
นี่แค่นี้แหละด็
End of discussion, Doc.
อกเตอร์ เฮ้ย
This just gets better and better, doesn't it?
เรื่องมันน่า ปวดหัวขึ้นเรื่อยๆนะคุณว่าไหมและก็
All the more reason to save everyone we can,
ยิ่งเป็นเหตุผลที่เราต้องช่วยทุกๆคนแบบ ที่คุณพูดน่ะ
like you said.
หรือคุณจะทำแค่เพื่อลูกสาวของคุณแคสเซน
Or are you only here for your daughter?
ดราเป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นอาจจะเป็นเหตุผลหลักด้วยแต่ไม่ใช่แค่เธอแน่ผมไม่อยากให้คุณคิดว่าตอนนี้ผมเสแสร้งอยู่เ
Cassandra's part of it. Maybe even the largest part, but it's not the whole. Wouldn't want you thinking I'm a hypocrite now.
ธออายุเท่าไหร่เธ
How old is she?
อคงจะ
She'd be
สิบเจ็ดปีมั้ง
seventeen now. If she's even alive.
ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่นะ
You've seen these psychos.
คุณก็เห็นพวกโรคจิตนั่น
They're experimenting on people, on their genes,
พวกมัน ทดลองกับ ผู้คนกับยีนของพวกเขา แล้วพวกมันก็ใช้ชื่อลูกสาวผมในโปรเจกต์บ้าๆของพวกมัน
and they gave my daughter's name to their pet project.
นี่ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่
That can't be a good sign.
พวก มันคิดจะทำอะไร
What would they be after?
I'm not sure.
ผมก็ไม่แน่ใจ
I've been having
แต่ผมได้เห็น ภาพเหตุการณ์
flashes. I guess you'd call them visions.
คุณอาจจะเรียกมันว่านิมิต
Nothing I can really explain, but sometimes it's like I can
ผมอธิบายไม่ ได้หรอก แต่บางครั้ง มันก็เหมือนผม เอ่อ รู้สึกได้เนี่ย
feel what those creatures are thinking.
ว่าสิ่งมีชีวิต พวกนั้นกำลังคิดอะไรอยู่
Well, I guess these maniacs would find that useful.
ฉันว่าพวกบ้านั้นคงชอบความสามารถดี แน่
I know, right?
ใช่ ผมก็คิดงั้น ถ้าคัสกับผมมีความ
If Cass and I share this ability, maybe they're looking for her.
สามารถนี้เหมือนกัน บางทีพวก มันคงอยากจะได้ตัวเธอ หรือที่แย่กว่านั้น
Or worse,
เธอ เข้าร่วมกับพวกมันโดยเต็มใจ
she joined them willingly.
ฉันไม่เชื่อหรอก
I don't believe it. I mean, she's your daughter.
ฉัน หมายถึงเธอเป็นลูกสาวของคุณนะเธอก็คงหัวล้าน
She's probably just as stubborn as a U S E M sergeant.
เหมือนจ่าของยู เอส อี เอ็ม คนนี้
But what if they did something to her?
แล้วถ้าพวกมัน ทำอะไรกับเธอล่ะ
What if she's changed and I don't recognize her anymore?
ถ้าเธอเปลี่ยนไปจนไม่ใช่คน เดิมที่ผมจำได้อีก เธอจะจำผมได้หรือ
Would she even recognize me?
เปล่า ไม่ต้องกังวล
It's okay. We'll find her.
เราจะต้องเจอเธอ คุณทำได้แน่โจนัส
You got this, Jonas.
It's been years since anyone called me that.
นานหลายปีแล้วที่ ไม่มีใครเรียกผมด้วยชื่อนั้นน่ะ ฮันสเลตถึงโอทาโก้ โอทาโก้ได้ยินไหม เวนเกิดอะไร ขึ้นอีก
What now? Hunslet was circling around the ship when she picked up movement.
ฮันสเลตบินวนดู รอบยานและสังเกต ถึงความเคลื่อนไหว
Looks like recon paid off.
ดูเหมือนว่าการสอดแนมนี้จะคุ้มค่าโคตรข่าวร้ายก็คือ
Bad news is,
พวกสิ่งมีชีวิตพวกนั้น
those creatures are really interested in us.
จ้องจะเล่นพวกเราจริงๆแล้ว
If we let even one of them get on board the Otago,
ถ้าพวกมัน หลุดรอดมาที่โอคาโก้ได้แม้แต่ตัวเดียว
this is over.
เราเละเป็นขี้แน่เธอพูดถูก
Agreed. Looks like it's time to kick ass.
งั้นก็ได้เวลาถล่มพวกมันแล้ว เตี้ยมาถึงก็เจออ่าโอ้โห ก็มาถึงก็ยับเยินเลยนะ เดี๋ยวรู้สึกจะเจอศึกใหญ่แล้วนะครับผม โอเคดังนั้นก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อครับ โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมเลย โอเค บ๊ายบาย โอ้โห เย้